ตื่นแต่เช้าทำข้าวต้มผัด ผัดข้าวใส่ใบเตยหอมๆด้วยจ้า วิถีชีวิตชาวนา ปลูกแล้วก็เอาเก็บเกี่ยว แล้วก็เอามาตาก ยังมีอยู่นะคะ ที่เขาเรียกว่าเอาแลง เอาแลง
ตั้งอยู่ทั้งหันข้าวเจ้าข้าวเหนียวแม่ ไม่พ่อใหญ่นาย
นี่ดู นี่ได้เก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวให้ดู มีข้าวเหนียวข้าวเจ้า และอันนี้ข้าวก่ำนะคะ ข้าวก่ำ ประโยชน์สาระเยอะมาก นี่ข้าวก่ำเม็ดเขาก็จะดำๆเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว จะแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้แดดร้อนละ เขาก็เริ่มเอิ้นกันกินข้าว นี่ ระหว่างที่หนุ่มๆตากข้าว เราก็จะไปทำอาหารกินกันนะ
ต้องเอาไม้สอยมาสอยแล้วค่ะ มันสูงหนูหยิบไม่ได้ ดึงไม่ได้ค่ะ เอาลูกนี้ได้ไหมคะ
โอเค สูงมาก นางว่า
สูงมาก คนดูดิ มีสองลูกเลย
เออ เอาลูกนั้นแหละ เพราะว่ามันก็ต้องเอาอันนี้แหละ
เฮียดาถามว่าวันนี้
เอาเก็บมา เอาอันนี้แหละหนู
ยังไงคะ
เอา
มาเบิ่งมะละกอบ้านนอกเด้อ ใหญ่ขนาด ใหญ่คักขนาด แต่ว่าเราเอาไม่ได้อ่ะ มันสูงมาก แล้วดูต้นนะคะทุกคน สูงมากค่ะ
เอาเก็บ เก็บ เก็บ ไปตำบักหุ่ง
มันดู
โอ้ย
โอ้ย
ดีดี เดี๋ยวต้นหัก เก็บมาเร็วๆ บิด บิด โอ้ย โอเค ไปไป
ได้เลยนะคะ มะละกอลูกใหญ่มาก มะละกอ มะละกอ
อันนี้ก็บักหุ่ง ปลูกเอาไว้หลายต้นนะคะ น้องสาวจะชอบตำบักหุ่งมาก ที่บ้านเราอะคืออาหารหลักของคน
หน่วยมันจะดำๆเปลือกมันเป็นบาง
อีสานเนาะ ตำบักหุ่งน้ำปลาร้า
เปลือกมันแบบบ่เขียวหนานะ
แซ่ บๆแซ่บๆจ้ะ นี่ไงคุณยาย
นี่มาดูต้นเล็กๆนี่
นี่คุณยายพร้อมนำเสนออุ้ยมะกรูดมะกรูดอันนี้เราใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะมะกรูด
ว่าโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆได้มันสุกกับมัน นี่ดูต้นนั้นดิเต็มเลย
นี่คุณยายนำเสนอค่ะ
เพิ่งปลูกปีที่แล้ว
เรียบร้อยได้ เอาอันนี้สองลูก
ใช่ไม่ปลูก
อันนี้มันกรอบไหมคะ
เด็ดไปแล้วกรอบนั่นน่ะเนี่ยลูกนั่นก็กรอบ
กรอบ กรอบดีกรอบดีทุกต้น
มีแต่มะละกอกรอบเนี่ยที่เอามาปลูก
กรอบทุกต้นเลย
ต้นน้อยนิดเดียว ลูกเบ้อเร่อเลย ทำไมต้นมันเล็กจังอะยะ
เพิ่งปลูกปีที่แล้วเอง
ปลูกปีที่แล้วต้นเล็กๆเท่านี้
เออปลูกปีที่แล้วเนี่ย
อ่ะ
ที่เอามาปลูก
ใช่ ปีที่แล้วที่ยังอยู่อ่ะ
แต่มันออกลูกใหญ่มากเลย
เออ มาดูเลย
กินตั้งหลายลูก
อันนั้นปีกว่าๆน่ะ
โอ้แสดงว่าดินดีมาก
กินก่อนตั้งหลายลูกไม่มาดูอันนี้อันนี้ไม่ได้ปลูกนะอันนี้คือเม็ดที่เรากินแล้วเราเอามาทิ้ง
อะไรนี่
เราทิ้งเราโยนทิ้งแล้วมันขึ้น
ไหนคะ หุยแต่มันจะเป็นมะกอพันสายไหมคุณยายใช่ไหม
น่ะ ใช่พันสายแต่อร่อย
กรอบกรอบด้วย
อ่ะ พันสายอร่อย
มันนั่นลูกมันสุกหมดแล้วนั่นมันสุกหมดแล้วมันก็มีลูกดกเหมือนกันแต่ว่ามันสุกหมด
ลูกมันสุก เหมือนที่ต้นนั้นน่ะที่ลูกสุกๆเอามาจากต้นนั้น
โอ้ลูกน้อยๆ
นั่นน่ะต้นเล็กๆน่ะที่ลูกสุกเอามาจากต้นเล็กๆที่ดกๆอ่ะ
นี่มะนาวมะนาวต้นใหญ่มาก มะนาวเมื่อกี้นะคะ
อันนี้ดูบางคนเนี่ยมันขึ้นลูกแล้ว นี่ต้นนั่นน่ะสองหน่วยได้ออกดอกแล้ว
สวยงาม อันนี้คือ
เนี่ยเต็มเลย
ปัญหาของ เกษตรกรเรานะคะ
นะ
แล้วเราก็จะ เก็บออกเลย
ไม่ไอ้ต้นเล็กๆน่ะ
เพราะเขาจะ
ขึ้นแล้วติดลูก
ทำให้มันก็อุ้ยเห็นไหมอันนี้ คุณยายเขาก็จะเก็บไว้กินสุกกันนะคะ นี่ อันนู้น นั่นมะกอสายนะคะจะไม่ค่อยได้กินลูก <laughs> แต่ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่กว่าชาวบ้านค่ะต้นสูงกว่าชาวบ้านนะแต่ไม่ได้กินผล แต่เห็นเขาบอกว่าสายมันเอามาลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะแต่ยังไม่เคยกิน นี่ก็มะนาวลูกโตๆวิตามินซีชื่นใจ ดินดำน้ำดี ต่างจังหวัดนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะ ชิวๆกันไปค่ะกับชีวิต ชนบท บ้านๆนะคะนู่นแสงอาทิตย์ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ
โอ้ยมากเกษตรแก่ก็หลายเด้อ
7 นาฬิกากว่าๆแล้วนะคะ เราก็เลยมา ถ่ายดู ฝีมือของคุณยายที่อยู่บ้านต่างจังหวัดกันค่ะ คุณแก่ก็อยู่กันชิวๆไปนะคะ มีผักมีอะไรเก็บกิน สบาย ใช้ชีวิตแบบเกษตรกรนะคะเพื่อนๆ สวยงาม วิถีชาวบ้านนะคะอันนี้อะไรนะ
อันนั้นแต่ว่าหลายว่ะอันนั้นเขาก็ซื้อเขาถุงนี่แหละ
มีผักชี
ต้นผักชี
คุณยายก็ลงกันแบบง่ายๆเนาะก็ได้
ผัก
ทานแล้ว ปลอดสารทุกอย่างนี่
แมงลัก อันนี้สะระแหน่
อันนี้สะระแหน่นะคะสะระแหน่ มาบ้านที่หนองโนนะคะ อันซีนเมืองไทยเลยนะคะ สวนครัวที่บ้านนะคะ เห็นไหม ธรรมชาติในการใช้ชีวิตอยู่เนาะ เด็กวัยรุ่นก็ไป ลูกหลานก็ไปทำงาน อยู่ในเมืองกรุงกันนะคะ ไป ทำงานอยู่เมืองกรุงก็ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะ ก็ส่งเงินมา ให้ได้ทำนู่นทำนี่ทำกิน คุณยายๆก็ปลูกผัก ปลูก อะไรกินตามธรรมชาติ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา นู่นอันนู้นห่านอันนั้นห่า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 นค่ะเพื่อนๆห่านข้างบ้าน อุ้ยน่ารักมาก ห่านข้างบ้านนะคะ อ๋อน้องน่ารักมาก มะเขือ กอไผ่ที่ปลูกไว้กันดินนะคะ เดี๋ยวแล้วนี้เราก็ จะได้กิน ตำบักหุ่งอีกแม่นบ่
จ้า เราต้องกินตำบักหุ่งทุกวัน
อันนี้ต้องปอกได้ยังนี่ เด็ดมาก
กินแข็งๆอร่อยนะ
จ้องมือเลย
เราขาดปลาร้าไม่ได้ เราต้องกินปลาร้าปลาแดก
ใช่ไหม
ทุกวัน เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังให้เราโดยอัตโนมัติ ถ้าเราวันไหนเราไม่ได้กินเหมือน
ปลาร้าอยู่ในเส้นเลือด
ใช่ มันจะเหนื่อย มันจะล้า ถ้าวันไหนเราไม่ได้กินส้มตำมันจะล้า มันจะเหนื่อย ถ้ากินส้มตำนี้ จะสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ไหมคะ
มันจะสดชื่นแบบบอกไม่ถูก
ปาดใหญ่มาก
มะนาวหรืออะไร
ลูกใหญ่มากเลยค่ะมะนาว มะนาว
มะนาวบ้านสวน
มะนาว
มะนาวบ้านสวนนะคะมาดูบ้านสวนเราค่ะ
มะนาวหนองโนนี่
ดูบ้านสวนเรามีของกินเพียบนะคะ
ถ่ายมะกรูดหรือยัง
ยังไม่ได้ไปนู่นเลย ดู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 ค่ะ มีอะไร มีมะเขือ อันนี้
อันนี้อะไร
แตง
เฮ้ยทำไมมันน่ารักไง
แตงลาย
แตงไทย
แต่เออเออใช่ ลูกของแตงไทย
อันนี้บักเวอร์
เฮ้ย บักนาว
เอามันหน่วยใหญ่เนาะ
อุ้ย บักเวอร์กะตั้งบักเวอร์ดิ
มันหน่วยใหญ่ก็เลยบอกบักเวอร์
นี่บักฮุ่งค่อยมัก
ไม่ไม่ พี่ต่อต้องไปดูต้นนะ
นี่บักฮุ่ง
ยายเอามาเมื่อวาน
อันนี้เก็บมาจากต้นทั้งนั้นเลยนะคะ
ไปถ่ายต้นที่ต้นเล็กๆ มันลูกเต็มเลย ต้นเล็กๆเต็ม
น้องโนอันซีน อันนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
ปู่เอามานะ
ซื้อมาเหรอ หรือยกมาเอง
ไปยกไอ้สะดุ้งไอ้ปู่ไปยกไอ้นี่ เอาไอ้ที่ไปดักไว้
ใส่แจ๋ว
กินข้าวก่อน ข้าวเสร็จก่อนจึงฉลอง
ยกออก เออ สูงๆ หน่อย มันจะได้เห็น เออ มันจะได้เต็ม
เขาเป็นคนฝานไว้ให้
เออ มันจะได้เต็ม
เราเห็นได้เห็นเราอยู่แต่พวกนี้
เขาเป็นคนฝานให้
เขาชอบ เขาชอบ
มันต้องได้
ปลาสลิดฟู
ส่วนกินดอกเขาส่วน
เราได้ปลาสลิดมา เราก็ทอดปลาสลิดฟูนะคะ
เออ ขึ้นมานั่งเครื่องสารอยู่
อันนี้เครื่องปรุง
นั่งเครื่องสาร
เสร็จเรียบร้อย
มาแม่เปียว
โกน
นั่ง เปียวถ้วยมาใส่ต้มปลาลูกไป สามใบ สี่ใบ สามใบ
เสิร์ฟปลาดุกฟู เอากันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
เจ้าผู้ใด
เอาหันเขาคุณนะ เก็บหันเขาเป็นตาอยากเลย
แซ่บๆ จ้า ทานด้วยกันนะคะทุกคน